สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องนะครับน้องชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับสวัสดีนะฮะสมาชิกผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในงวดของวันพุธที่6นะครับเนาะสูตรหวยในวันพุธในงวดที่แล้วก็ถือว่านี่โอเคเลยนะครับเนาะโดยเฉพาะนี่เลขวิ่งแม่นๆเลยนะเข้าต่อเนื่องเลยสำหรับในสูตรนี้ก็จะมาดูในหวยในวันพุธนะครับสูตรหวยในวันจันทร์ก็ถือว่าเข้าเลขวิ่งอยู่เนาะนะครับเนาะเอาเลขวิ่งนะในสูตรนี้วันพุธ หลังๆนี่ตัวเจาะไม่มาแล้วนะสูตรนี้แต่เดี๋ยวเอาในสูตรนี้นะครับ มาจับกันกับในสูตรนี้เนาะถ้าจับกันกับในสูตรนี้งวดที่แล้วก็ถ้าจับกันก็27 28เลยเนาะ นี่ ครั้งก่อนก็จับกันก็ได้เนาะเดี๋ยวเอาสูตร เลขวิ่งตรงนี้มาจับกันกับใน เลขวิ่งในฝั่งนี้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็มาตามในที่ในสูตรนี้กันด้วยนะครับซึ่งสูตรนะครับ7บน7ล่างนะงวดที่แล้วไม่มาในที่ในบนเนาะ มัน ไปบนมันมาล่างเนาะมันไปล่างมันไปบนนะแสดงว่างวดนี้ไปบนเพราะว่ามันสถิติมันมาล่างนะครับมาดูในตรงนี้แล้วกันนะครับมา82 28เนาะบางท่านก็ไปดูกับในสูตรชุดเดียวนะที่2มันชนกันทั้งหลัก นะครับหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะฮะ ผลในงวดที่แล้วในตรงนี้นะครับก็ออกไปที่ใน5 0 8 2 4 2นะครับนั่นแหละก็ได้เลขวิ่งจากในตรงนี้2 2บน2ล่างเลยมานะครับ ซึ่งในล่าสุดนะฮะก็เอาในตำแหน่ง เดิมเลยนะครับใช้ต่อเลยนะก็คือเอาในตำแหน่งตรงนี้นี่ ล่าสุด72อันนี้06 06 28 4 6 2 4ลองดูว่าในงวดถัดมาเนี่ย มันจะมีเลขอยู่ในนี้ไหมนะครับซึ่งในช่วงนี้ งวดถัดมานะครับ0กับ6นะมีไหมนะครับ0กับ6นะครับเนาะซึ่งถัดมาออกไปที่ใน3เดี๋ยวต่อตรงข้างล่างตรงนี้เลยนะครับเนาะ3 7 6 2 3 4นี่6 0กับ6นี่มา6ช่วงถัดมาในตรงนี้นะครับ2กับ8ลองดูว่า2กับ8จะมีไหมนะครับถัดมาเป็น1 0 2 2 0 6นี่ครับ มี2นี่มาล่าง มาล่างเนี่ยครั้งก่อนไปบนมันมาล่างครั้งนี้มาล่างไปบนแน่นอนนะครับ2ช่วงนี้ก็มาล่างนะครับในหลัก10ด้วยนะฮะ แล้วก็มาดูช่วงตรงนี้ด้วยนะครับ4กับ6 4กับ6จะมาล่างไหมนะครับก็ผลที่ออกก็จะเป็นที่ใน5 0 1 6 3 0นะก็มาล่างเนาะมา6 แล้วก็ในช่วงในตรงนี้ออกเหมือนกันเลยเนาะกับในตรงนี้42หรือว่าล่าสุดมันจะออกเหมือนกันอยู่ในตรงนี้นี่ นะก็ไม่แน่นะครับเนาะซึ่งก็นะครับ ในช่วงตัวนี้2กับ4 2กับ4จะมาล่างไหมนะครับผลที่ออกเป็น7 3 2 8แล้วก็9 7นี่ก็มา2มาล่างเนาะ เนี่ย ถ้าจะเหมือนในงวดที่แล้วในช่วงตรงนี้4 2มันก็มีโอกาสที่จะมาออก28อีก82อีกนะครับ หรือซื้อเลขเดิม2 8 9 7 1 6 3 0นะครับ0 6 2 2 6 2 3 4เนี่ยอยู่ในนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับผมเท่าที่ดูแล้วนะครับติดเด่น6กับเด่น2เนาะ มีโอกาสนะฮะ ล่าสุดนี่ เน้น7กับ2นะครับ เน้น7กับ2นะ7กับ2จับกันกับในตัวไหน ก็จับคล้ายๆกันกับในงวดที่แล้วเลยนะครับ จับอยู่ในงวดเดิมเลย เนี่ย0กับ6 0กับ6มา6 2จับในงวดนี้2กับ8ออก2 2 4กับ6 6 1เนี่ย7กับ2มาจับกันกับในชุดนี้กับชุดนี้นะครับ เหมือนเดิมนะฮะคล้ายๆเลยแต่ไปเน้นๆข้างบนนะครับ ถ้าจับนี่ก็จะได้นะครับไปที่7 5 2 5 7 1 2 1 7 2 2 2 7 8 2 8นะครับหรือ72ถ้าข้างล่างก็จะมี73 2 3 7 7 2 7 7 6 2 6เนี่ย ก็ถ้ามันเยอะไปนะครับ เนี่ยชุดนี้เป็นชุดเด่น นี่ชุดนี้เป็นชุดรอง จะชอบชุดเด่นหรือชุดรองนะก็นำไปจับแล้วกันนะครับ หรือถ้ามันเยอะไปมาดูในนะครับหวยออกในวันพุธนะครับ หวยออกในวันพุธทั้ง2สูตรเลย ก็มาดูในสูตรแรกนะครับสูตรนี้ก็ถือว่าเข้ามา1 2 3 4 5 6 6เนี่ย6 7นะ7พุธแล้วนะครับ เข้ามา7พุธแล้วเลขวิ่ง2ตัวมา1ตัวนะครับในสูตรนี้พุธที่เราออกไปพุธที่30ออกไป51 28นะครับแล้วก็72ซึ่งมันก็ออกเลขเดิมนะ28ในครั้งนั้น ก็มาทั้ง2ตัวเลยนะครับ8กับ7นะ แล้วในล่าสุดนะครับก็วันที่ พุธที่6สูตรนี้นะฮะก็ขั้นตอนง่ายๆเลยก็จะนำในที่ในหลัก1,110เนี่ย1,110 1,110จับบวกกันแล้วก็จับมาลดแต้ม ล่าสุดนะฮะก็จะเป็นในที่ใน2บวกกันกับ8เป็น0นะบวกกับ7ก็ได้7ลดแต้มไปก็จะเป็น6วิ่ง6วิ่ง7นะฮะเมื่อกี้ก็มี6มี7มี7มี6อยู่ แล้วก็ในอีกสูตรหนึ่งนะฮะถ้างวดที่แล้วถ้าจับคู่กันนี่ก็ สูตรนี้ก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะสูตรวันพุธ304เนี่ย ทั้งงวดที่แล้วเนาะมาจับเอา2ตรงนี้ แล้วก็มาจับเอา8กับ7ในตรงนี้นะ <laughs> บนรางเลยเนาะนะครับอ่ะล่าสุดนะฮะก็สูตรนี้นะครับพุธที่แล้ว51 2872นะครับ ก็มันเป็นสูตรจับคู่นั่นแหละนะแต่ในงวดที่แล้วไม่มานะครับตรงนี้ไม่มาแต่เลขเด่นตรงนี้มา วันพุธที่6นะครับเนาะหาในตัวแรก ในเลขในชุดแรกนะครับชุดนี้นี่ในงวดที่แล้วที่หลุด เนี่ยก่อนหน้านี้มันก็เข้าเยอะนะแต่ในงวดที่แล้วมันหลุด ล่าสุดเนี่ยฮะในชุดแรกก็คือนำ7เนี่ยไปบวกกับหลักหมื่น7บวก7เป็น4ล่าสุด7บวกกันกับ1เป็น8เพิ่มแต้มลดแต้ม อีกชุดหนึ่งนะฮะ9บวกกันกับในหลัก10นะ9บวกกันกับ7เป็น16เพิ่มแต้ม ลดแต้ม มันชนกันใน7ถ้ามันชนกัน มัน ถ้าชนกันในงวดนี้มันมา3ชนกันมีโอกาสมานะ ชนกันมันก็มีโอกาสมา ไม่มาก็มีนะชน3ในงวดนี้ก็ยังไม่มา ล่าสุดชน9ก็789นะผมว่าเน้น789แล้วกันนะครับถ้ามาเอาในสูตรนี้นะครับ มาจับกันกับ สูตรวันพุธนี้มาจับกันกับเลขวิ่ง6กับ7เลขเบิ้ลหรือเปล่าอันนี้ก็6กับ7 6กับ7เนาะ จับคู่กันใน2สูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นในที่ใน6 6 5 6 6 6 7 7 5 7 6 7 7 7 7ใส่7 6อีกสิบ่ออกเลยเรามาจับ6กับ7มาจับกับ8กับ9ด้วยเนาะ6 8 6 9 7 8 7 9เนี่ยนะครับ อ่ะโอเคนะฮะแล้วก็4คู่นะฮะ4คู่ที่เน้นให้นะครับก็ขอให้มาแล้วกันนะครับสำหรับใน4คู่มีตัวไหนกันบ้างนะครับก็จะมีใน78นะครับ78คู่หนึ่งกันแล้วนะครับเนาะ แล้วก็นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ ใน72ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปถ้าไปดูมันชนกันในอีกสูตร อันนี้ก็7นะชนกันใน7 74 76 75 75 76เน้น7ทางนั้นเลยเนาะ4คู่นะครับก็จะมีในที่ใน78 76 75นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน72นะฮะ4คู่เน้นให้แล้วนะครับก็ขอให้มาแล้วกันนะครับหรือใครชอบในตัวอื่นนะที่ผมไม่ได้เน้นให้ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับวันพุธที่6นะฮะสำหรับในสูตรหวยวันพุธก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันโดยเฉพาะในสูตรเลขวิ่งในตรงนี้นะครับเนาะ นี่นะเข้ามา1 2 3 4 5 6 7เข้ามา7พุธติดติดต่อกันแล้วนะครับก็ขอให้เข้าเป็นพุธที่8แล้วกันนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ